วิธีผ่าผลไม้ที่ถูกต้องมีมาแล้ว ห้าร้อย ปี หนึ่ง เทคนิคผ่าครึ่งแตงโมผ่าแนวนอน สองถึงสาม ครั้งแล้วผ่าแนวตั้ง สองถึงสาม ครั้งเพื่อที่ว่าเวลาฉันกินแตงโมจะได้ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปว่าหน้าฉันเต็มไปด้วยน้ำแตงโม สอง แบ่งเมลอนออกเป็นชิ้นๆเอาเปลือกออกทั้งสองด้านเก็บส่วนตรงกลางไว้แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่แขกจะได้ชมว่ามันมีขนาดเล็กและมีความประณีต สาม นำหัวและหางของสับปะรดออกแบ่งครึ่งผ่าตามตา สองถึงสาม ครั้งแล้วหั่นตามแนวตั้ง สองถึงสาม ครั้งเพื่อให้การกินสับปะรดสะอาดและถูกหลักอนามัย สี่ ตัดปลายทั้งสองของผลกีวีออกใช้มีดผ่ากลางใส่ช้อนลงไปหมุนไปรอบๆแล้วเนื้อกีวีจะหลุดออกมา ห้า มะม่วงกรีดเป็นวงกลมตรงกลางแล้วหมุนไปทางซ้ายและขวามะม่วงครึ่งลูกจะหลุดออกมาและคุณสามารถกินได้ด้วยช้อน หก ตัดปลายทั้งสองของส้มออกผ่าครึ่งตามแนวตั้งผ่าออกทีละลูกแล้วแยกออกเป็นชิ้นๆ เจ็ด ตัดปลายทั้งสองด้านของส้มโอออกใช้มีดลอกผิวส้มโอเป็นชั้นบางๆผ่ากลางผลส้มโอใช้มีดกรีดจากกึ่งกลางตาข่ายด้านนอกของผลส้มโอเท่านี้คุณก็จะได้เนื้อส้มโอที่สมบูรณ์แบบโดยไม่มีเปลือกและเนื้อส้มโอที่ปอกเปลือกจะสวยงาม ฝากติดตามฉันและฉันจะแบ่งปันเคล็ดลับชีวิตเพิ่มเติม